จะเป็นรายการ Chivas เดิน catwalk นะคะเดี๋ยวจะให้ Chivas เดิน catwalk ให้ดู Chivas มันนี่แล้วใส่ตูดหน่อย สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีแล้ว ลืมหรือยัง สวัสดี Chivas ลืมหรือยัง สวัสดี สวัสดี Chivas สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 เร็ว Chivas ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานนี่สอนไม่ได้เลยนะ สวัสดีก่อน Chivas หนึ่งสองสามสวัสดี งง ควายเขามีแต่ควายงงหมางงเลยอ่ะเดิน catwalk ใหม่ กลับมาใหม่มาแล้ว จ้าเอ๋ ก็สวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะ กลัวเหรอ กลัวความสูงเหรอ ฮะ Chivas กลัวความสูงนะคะ งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยโชว์ความรู้ของความแสนรู้ของ Chivas ใหม่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายสิ Chivas บ๊ายบายสิ บายบาย Chivas มากล้อง กล้องอยู่ทางนี้ กล้องอยู่ทางนี้ เย้ บ๊ายบาย